ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาดนะ forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ อี เอ ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ อี เอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ สวัสดี พี่ชายใหญ่ทุกท่านนะครับแหมนะครับเมื่อคืนนี้หลุดเรียกได้ว่า ราคาเนี่ยหลุด สาม เอส ดี ไป ชายแดนเลย <laughs> เออ ถ้าใครเทรด Recovery ไม่เป็นนะครับ หรือว่า Reverse ไม่เป็น เทรดครึ่งบล็อกไม่เป็น เทรดยกบล็อกไม่เป็น ซวย เออ นะครับ เทรดเป็นแต่มี Reversion ซวยอย่างเดียวนะครับ เทรดยกบล็อกไม่เป็น การกระโดดตัวของราคาไม่เป็น <laughs> นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เช้านี้ อ่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวราคา โอ้โห แต่เสียดายเนอะ แหม ราคาลากขึ้นไป สี่พันสี่ร้อย เนี่ย เอ่อ รออีกสักหน่อยก็ไม่ได้ รอให้เปิดกล้อง เก้าโมงหน่อยก็ไม่ได้ เออ จะได้แบบ จะได้ให้ซิกอย่างเงี้ย จะให้ แหม ไอตอนที่ ไอตอนที่จะถูกเนี่ย ที่คิดว่าแบบเทรดง่ายๆเนี่ยนะครับ ไม่ ไม่ใช่เวลาที่ผมจะมาเปิดกล้องเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แหม เสียดายเนอะนะครับ อ่ะ แต่ใครที่ดูบ่อยๆนะครับ ใครที่ดูบ่อยๆว่า เอ่อ ที่ดูช่อง MTrader บ่อยๆ แล้วผมมาวิเคราะห์บ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ สี่พันสี่ร้อย น่าจะมีคนรับอยู่แล้วแหละนะ น่าจะมีคนเซลอยู่แล้วแหละ ไม่น่า ไม่น่าจะตกรถ แค่ว่าตื่นไม่ทันแค่นั้นเองนะครับ นะ ผมเนี่ย มาเทรดเนี่ยยัง <laughs> ยังทันรถ อ่า สามเจ็ดห้า อยู่นะครับ ก็คือเทรดครึ่งบล็อกที่ สามเจ็ดห้า เนี่ย ลงมา ที พี ที่ ห้าสิบ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ มาวิเคราะห์กันใหม่แล้วกัน ถือว่าล้างไพ่นะครับ แล้ววิเคราะห์กันใหม่ แต่ว่า เอ่อ วันนี้มันจะแปลกๆนิดนึง ตรงที่ normal distribution เนี่ยนะครับ หนึ่ง เอส ดี ของตัว ไม่ว่าจะเป็น Intraday ก็แล้วแต่หรือว่า โอ ไอ ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ขยับขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงสูงยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ คือแบบนี้นะครับ มาดู Data ตัว Option กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ราคาวิ่งเท่าไหร่ปล่อยมันไปก่อนนะครับ ปล่อยมันไปก่อนนะ วิ่งครึ่งบล็อกตอนนี้ เอ่อมันมีอยู่สองสเกลเลยตอนนี้คือกราฟเนี่ยลงไปแตะห้าสิบแล้วกำลังโดดกลับเข้าเจ็ดสิบห้าหรือว่าเจ็ดสิบห้ากำลังลงห้าสิบตอนนี้ให้เลือกมันเลือกได้ buy sell ได้ แต่เดี๋ยวจุดเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมไป set up ใหม่ทีนึงนะครับ ตอนนี้ปล่อยมันไปก่อนนะครับอ่ะ นะครับ อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะครับพี่ชายใหญ่ เสียงไม่มีเหรอครับ เดี๋ยว มีดิ <laughs> ไม่มีเหรอ เดี๋ยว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  เอ่อเดี๋ยวนะ ไม่มีเหรอ อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะครับ เสียงเสียงมีไหม นะครับ จะไม่มีเหรอไม่มีไม่มีจริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ อ่านะครับ อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะอ่ะแสดงว่าเสียงมีอ่ะถูกแล้วไมค์ไมค์มันมีไฟแสดงว่ามันต้องมีเสียงนะครับนะนะครับเอ่อวันนี้นะครับโซนหนึ่ง เอส ดี หรือ distribution ของกราฟเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับอ่า อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ทีนี้พอกราฟมันอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าโซนหนังสติ๊ก ที่เราอาจจะ buy at ทิศทางได้น่าจะง่ายขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้ สี่พันสี่ร้อย เนี่ยเอ่อ อยู่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเลยวะมันผ่านไปแล้วหนึ่ง เอส ดี เนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวปริมาณสัญญาสูงสุดเนี่ยยังค้างอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับทีนี้ ไอตอนที่ราคาเขากำลังยืดออกเนี่ย วันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะแตะ สี่พันสามร้อย นะครับอ่าถ้าจะให้ buy at ทิศทางนะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่จะเป็น distribution ได้นะครับการที่จะเป็น normal distribution ได้เนี่ยแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมทำเอาแหมมันต้องมีตัวอย่างตลอดนะครับอืมการที่จะมี normal distribution ได้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะต้องเป็นเขาเรียกว่า probability หรือว่าความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับมันจะต้องมีสิ่งที่มันมีอยู่จริงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งอะไรแบบนี้หก หกอะไรแบบนี้นะครับอ่านะครับอันนี้คือ probability ที่มันที่มันจะมีอยู่จริงนะมีอยู่จริงในตลาดทีนี้พอมันมีอยู่จริงแล้วเนี่ยการที่จะเป็น bell shape curve ได้นะครับก็คือว่าการที่จะยืดออกไปมันจำเป็น มันมีความจำเป็นที่ต้องยืดออกแต่เราต้องเข้าใจความจำเป็นนั้นก่อนนะครับว่า ไอ้สิ่งที่มันยืดออกนะครับ อ่าไอ้สิ่งที่มันยืดออกไปเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยนะครับ การที่จะเป็นหนึ่งยืดออกไปสองเนี่ยนะครับ มันไม่ได้จำเป็นว่าสอง อ่านึกออกไหมนะครับ เวลาเขายืดออกไปเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นว่าจะต้องยืดออกเต็มนะ นึกภาพไหมก็คือว่าเวลาคุณจะเล่นเขาเรียกว่าเล่นมี reversion เนี่ยนะครับ เวลากราฟแตะเนี่ยคุณจะต้องค่อยๆเทรดไปทีละโซนทีละโซนนะครับไม่ได้หมายความว่าเวลา สี่พันสี่ร้อย ออกแล้วเนี่ยจะต้องยืดเขาจำเป็นที่จะต้องยืดออกไป สี่พันสามร้อย ไม่ใช่นะครับถ้าหลักการมี reversion นะการที่หนึ่ง เอส ดี เนี่ยเดินทางออกไปสาม เอส ดี เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกไปสาม เอส ดี เป๊ะๆแต่ถ้าเทรดตาม mean reversion เนี่ยการที่สาม เอส ดี เนี่ยจะเดินทางเข้าหนึ่ง เอส ดี เนี่ยมันเป๊ะอ่านึกภาพออกไหมดังนั้นตอนนี้เราอยู่จุดไหนอ่าจุดยืนของเราคือหนึ่งคือตอนนี้อยู่หนึ่ง เอส ดี จุดยืนของเราคือตอนนี้กำลังเดินทางออกไปหาสองหาสามอ่านะครับทีเนี้ยพอมันมี Data ขึ้นมาให้เห็นเห็นนะพอเรามี Data ขึ้นมาให้เห็นแล้วเนี่ยการหาสองหาสามเนี่ยนะครับมันสองกับสามเนี่ยมันมีตรงไหนรับอยู่บ้างอ่านะครับอันนี้คือหลักการเทรดแบบมี reversion ดูบทที่สมายเนาะนะครับเราเดินทางออกไปเนี่ยเอ๊ะ สี่พันสี่ร้อย รู้แล้วว่าเป็นหนึ่ง เอส ดี นะครับเป็นจุดที่ซื้อขายไม่ได้ bias ทิศทางไม่ได้แต่พอกราฟเริ่มเดินทางออกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือหลุดมา สี่พันสามร้อยห้าสิบ แตะแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย สี่พันสามร้อยห้าสิบ หรือว่า bias ทิศทางวันนี้เขาจะเลือกเป็นหน้า sell หรือเปล่าอ่ะถ้า bias ทิศทางเขาจะเลือกเป็นหน้า sell แล้วเนี่ยนะครับโอเคเขาจะเดินทางไปถึงไหนและจะ reverse กลับมา สี่พันสี่ร้อย เราต้องคิดแบบนี้นึกภาพออกไหมนะครับเขาจะเดินทางไปถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ แล้ว reverse กลับมา สี่พันสี่ร้อย เลยหรือเปล่าหรือเขาจะเอาถึง สี่พันสามร้อย หรือเขาจะเอาถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ อ่านะครับเราต้องค่อยๆดูไปแต่ว่าพอเรารู้แล้วเนี่ยพอมี Data มาให้ดูแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วอ๋อโอกาสที่มันจะไป สี่พันสามร้อย เนี่ยเออมันก็อ่ามันก็สาม เอส ดี นะมันก็สอง เอส ดี นะมีโอกาสได้เหมือนกัน สี่พันสามร้อย แล้วแตะกลับเข้า สี่พันสี่ร้อย เลยก็มีโอกาสเหมือนกันดังนั้นโฟกัสว่าวันนี้มีโอกาสที่ลงถึง สี่พันสามร้อย นะครับอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีการอ่านนะครับแต่ถึง สี่พันสามร้อย แล้วเนี่ยถ้าคุณจะเทรดตาม mean reversion เนี่ยคุณก็จะต้องเทรด buy กลับเข้า สี่พันสี่ร้อย นะครับแต่ สี่พันสี่ร้อย มันไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งลงมาถึง สี่พันสามร้อย อ่าอันนี้คือหลักการนะเพราะอะไรเพราะเขาแตะสามร้อยห้าสิบแล้วเขากลับ สี่พันสี่ร้อย ได้มันถึงจะเกิดเป็น pattern หนึ่ง เอส ดี นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้อธิบายให้เข้าใจนะไม่งั้นหลายคนจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยมันมันยังไงนะครับอันนี้มาดูตัว Data โอ ไอ นิดนึงนะครับอ่าก็เหมือนเดิมเหมือนกันเอียงซ้ายไม่ย้ายรักวันนี้นะครับขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตเลยนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับดูแค่ intraday ไม่ชัดเออ intraday ทำไม สี่พันสองร้อยห้าสิบ มีรับน้อยเหลือเกินนี่เลยครับนะครับ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า สี่พันสองร้อย นะโซน สี่พันสองร้อย เห็นไหมแห่แหนอึมครึมนะครับมากันมืดฟ้ามัวดินนะครับดังนั้นถ้าเกิดกราฟเลือกทิศทางนะครับอ่าถ้าเกิดกราฟเลือกทิศทางจาก หนึ่ง เอส ดี เนี่ย แหม ติดอีกแล้ว <laughs> นะครับอ่ะ ถ้ากราฟเลื่อนหนึ่ง เอส ดี จาก สี่พันสี่ร้อย นะครับ ฝั่งซ้ายนะก็ควรที่จะเราก็ควรที่จะเลือกเป็นฝั่งซ้ายนะครับแต่ปัญหาคือ แล้ว สี่พันห้าร้อย ล่ะมีโอกาสไหม สี่พันห้าร้อย โอกาสน้อยกว่านะครับเพราะ contract ไม่รับเลยแต่จะกระโดดไกลกว่านะพูดแบบนี้เลยนะครับ มันจะกระโดดไปโซนไกลกว่า ถ้า สี่พันสามร้อยห้าสิบ สี่พันสามร้อย เอ่อ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ค่อยๆไล่ไปอันเนี้ยมี Market Maker รับราคาเพราะอะไรเพราะว่ามีคนประกันราคาฝั่งซ้ายมากกว่าเขากลัวราคาจะลงราคาขึ้นไปเยอะเขากลัวราคาลง มีโอกาสที่จะวิ่งไปถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่พันสองร้อย แล้วค่อยกลับมา สี่พันสี่ร้อย อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมพูดว่าทำไมค่า mean สี่พันสี่ร้อย ถึงมีนัยสำคัญ ไปดูอีกอันนึงนะครับไปดูอีกอันนึงว่าทำไมผมถึงบอกว่า สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยห้าสิบ แล้วจะกลับมา สี่พันสี่ร้อย ไปดู Data ที่จะ expiration วันศุกร์นะครับคือ Data เขาเรียกว่าเกือบ Data หลักเลยแล้วกันนะนะครับที่จะหมดวันศุกร์เนี่ยอ่ะเราดูแบบนี้นะครับ คนที่ดึง อ่า contract มาวันศุกร์อ่ะนะครับนี่ครับ อันนี้ครับพี่นะครับ คือแบบนี้ ผมจะไม่บอกว่ากราฟเนี่ยถ้าลงมา สี่พันสองร้อย แล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวจะกลับไป สามพันเก้าร้อย เดี๋ยวจะกลับไป สามพันแปดร้อย นะครับ เราดูเป็นวันๆแล้วเรากระโดดข้ามช็อตไปดูอีกซีรีส์หนึ่งดิไปดูวันศุกร์ซิว่าคนที่เขาเทรดวันเนี้ย แล้วไป expiration วันศุกร์หรือว่าไปใช้สิทธิ์ option ในวันศุกร์เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ มันกลายเป็นว่า หนึ่ง เอส ดี ในช่วงซีรีส์ที่จะหมดอาทิตย์เนี้ย มันดันเป็น หนึ่ง เอส ดี ที่ สี่พันสี่ร้อย ดังนั้นการที่กราฟวิ่งลง สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อยห้าสิบ สี่พันสองร้อย มันมีโอกาสที่จะทะลุ reverse กลับเข้า สี่พันสี่ร้อย ที่ หนึ่ง เอส ดี นะครับ อันนี้คือวิธีการอ่าน Data เนอะนะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็การที่จะเป็น distribution ได้ มันก็ต้องมี สาม เอส ดี มี สอง เอส ดี ผมก็เลยคิดว่า อ่ะ เช้านี้เดี๋ยวกลับไป สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ก่อนก็ได้เนอะนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือ เอ่อ หรือนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบ แล้วเรานี่ก่อน อ่า นี่ก่อน ทำแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะ เห็นไหมว่าผมเป็นคนที่เทรดไม่ได้ buy at หน้า sell อย่างเดียวนะครับ ผม buy ได้ sell ได้นะครับ ในกรณีที่ถ้า buy ไปแล้วเขาไม่ reverse กับ หนึ่ง เอส ดี นะครับ เพราะอะไร เหตุผลคือ หนึ่ง เอส ดี อ่ะมันดันไปลง สี่พันสี่ร้อย นะครับ พอ หนึ่ง เอส ดี อยู่ สี่พันสี่ร้อย แล้วเนี่ย การที่กราฟฉีกออกมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ย ให้เราคิดอยู่เสมอว่าตอนนี้มันกำลังง้างหนังสติ๊ก กูง้างออกมาแล้ว ถ้ามันแตะ สี่พันสามร้อยห้าสิบ เมื่อไหร่เนี่ย มีโอกาสที่จะปล่อยพุบแล้วมันจะพรวดกลับเข้า หนึ่ง เอส ดี อันนี้คือหลักการ reversion ปกติ ย้ำเสมอนะครับว่า ถ้าเราไม่มี probability หรือว่าไม่มี base จริงๆอ่ะนะครับ ไม่มี base เทคนิคในการเทรดของเราจริงๆอ่ะ คุณก็จะแบบเหมือนกับเทรดมั่วนึกภาพออกไหมหนึ่ง เอส ดี มันอยู่ สี่พันสี่ร้อย แล้วคุณจะตะบี้ตะบัน sell ทำไมถูกไหมนะครับก็ต้องหาจุดเข้าที่มันดีที่สุดเป็นหน้า buy เพื่อจะ reverse กับค่า mean นะครับถ้าคุณคิดว่าตัวเองเทรดตาม mean reversion นะนะครับนั้นผมมองแบบนี้อ่าผมมองแบบนี้ก่อนนะนะครับว่าตอนนี้ใจผมยังไงก็ sell ใจผมนะยังไงก็ sell แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะสามห้าสิบแล้วกลับไป สี่พันสี่ร้อย เลยไหมเพราะหนึ่ง เอส ดี มันอยู่ สี่พันสี่ร้อย นะครับอ่ะดังนั้นถ้าถึงแบบนี้นะอย่างนี้นะนะครับเดี๋ยวเราถ้าแตะสามห้าศูนย์เนี่ยเดี๋ยวเราดีด buy ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่า มองว่าน่าจะไฟ short แบบตอนที่แตะรอบแรกนะครับแต่จุด ที พี เนี่ย ผมพูดเป็นเขาเรียกว่าเป็น minor แล้วกันเป็นใหญ่ๆว่าจุด ที พี เอาสี่นาทีแต่ว่าถ้าใครจะเทรดแบบจุด ที พี เอาแบบทำมาหากินจริงๆเลยนะนะครับผมแนะนำว่าแตะแค่นี้แล้ว ที พี แค่นี้พอครึ่งหนึ่งพอนะครับไม่ได้เอาแบบตามหลักการว่าจะต้องเข้าหนึ่ง เอส ดี ไม่ใช่นะครับส่วนถ้ากราฟเนี่ยนะครับลงมาต่ำกว่า สี่พันสามร้อยห้าสิบ สักห้าเหรียญสักสี่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเรา sell ถึงภาพไหมนะเดี๋ยวเรา sell ตรงนี้ลงมานะครับอ่า แล้วพอ sell ลงมาแล้วเนี่ยนะครับพอ sell ลงลงมาแล้วเนี่ยนะหรือว่า sell ครึ่งบล็อกก็ได้นะครับ ถ้าแตะสามสองห้าเนี่ยเราก็ต้อง อ่าตะบี้ตะบันคือรอดัก buy เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะหาจุด reverse กับ สี่พันสี่ร้อย เพราะต้องอย่าลืมว่าเทรดตาม mean reversion นะครับหนึ่ง เอส ดี อยู่ที่ไหนเราคิดอยู่เสมอว่ากราฟจะ reverse กลับเข้าหาหนึ่ง เอส ดี นั่นเองนะอันนี้คือหลักการนะครับวันนี้เช้านี้ ประมาณนี้สำหรับวิธีการเทรดทองคำนะครับ แต่สามห้าสิบอ่าตั้ง buy ไว้ก่อนนะครับตั้ง buy เสร็จปุ๊บ ที พี ตรงไหน ที พี ครึ่งบล็อกก็ได้หรือ ที พี reward หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ห้าเหรียญสิบเหรียญสิบห้าเหรียญแล้วแต่นะครับแต่ถ้าหลุดสามห้าสิบลงมาแล้วเนี่ยครึ่งบล็อกอ่ะครึ่งบล็อกก็คือครึ่งหนึ่งของตัวราคาอ่าระหว่างสามสามสองห้ากับสามสามห้าศูนย์เดี๋ยวเรา sell ลงมาก่อนดังนั้นใครจะเลือก sell ยาวๆก็ได้อ่าผมบอกแบบนี้นะใครจะเลือก sell ยาวๆก็ได้แล้วไปตั้งที่ สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วดัก buy ขึ้นมาก็ได้นะครับวิธีการเทรดแบบ mean reversion มันเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ามาดูช่องผมแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวมันจะตะบี้ตะบัน sell อย่างเดียวไม่ใช่นะครับที่ผม sell เนี่ยเพราะว่าหนึ่ง เอส ดี เนี่ยมันอยู่ สี่พันสามร้อย นะครับอ่าฟังให้ดีนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนึ่ง เอส ดี เนี่ยอยู่ต่ำกว่าราคา สี่พันสี่ร้อย นึกออกไหมเวลาเขาออกมาเนี่ยหนึ่ง เอส ดี มันอยู่ต่ำกว่าดังนั้นผมก็ต้อง sell เพราะอะไรเพื่อที่จะลุ้นว่ากราฟเนี่ยจะกลับเข้าหนึ่ง เอส ดี นะครับก็เหมือนกันวันนี้ทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยกราฟมันลงแล้วมึงจะมาตั้ง buy เพราะหนึ่ง เอส ดี มันลงที่ สี่พันสี่ร้อย ย้อนดู Data อีกทีหนึ่งย้อนดู Data อีกทีหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะหาว่าแบบไอ้ ผมเทรดตามหลักการเป๊ะๆนะครับเทรดตามหลักการเป๊ะๆเลยเห็นไหมว่า สี่พันสี่ร้อย เป็นจุดที่ volatility เอ่อ volatility smile ลง ดังนั้นการที่จะยืดออกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อย่างตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะเชื่อว่าเขาจะยืดออกไปถึง สี่พันสามร้อย นะครับ แต่ไม่ได้ให้ sell ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ ผมไม่ได้ให้ sell ที่ สี่พันสามร้อย นะ ผมให้ดัก sell ทุกๆบล็อก อ่า ไอ้ดัก sell ทุกๆบล็อก ดัก buy ทุกๆบล็อกทำได้ แต่ถ้าใครจะเทรดจริงๆเป็นสัญญาณผมยังเชียร์ไปที่ว่าถ้ากราฟวิ่งมาถึงทักสี่ สี่พันสามร้อย แล้วอ่า สี่พันสามร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย โอ้ มันไม่พ้นที่จะต้องไป สี่พันสามร้อย อ่า นะครับ แต่ สี่พันสามร้อย แล้วจะไปไหนต่อ ผมคิดว่า สี่พันสามร้อย แล้วมีโอกาสที่แตะกลับเข้า สี่พันสี่ร้อย นะครับ ดังนั้น Mark up วันนี้นะครับ Mark up วันนี้ ผมยังเชียร์ให้ sell นะ เออ แต่ว่าพอแตะทุกๆบล็อกก็เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว buy ทุกๆบล็อกไปแล้วกัน ใครชอบที่จะ sell ก็ sell ได้ ยาวๆไปที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า แต่ ในกรณีที่ ระวังด้วยว่าถ้าเขาแตะ สามร้อยห้าสิบ เนี่ย อาจจะกลับ สี่พันสี่ร้อย เลย เพราะ หนึ่ง เอส ดี ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับ ว่าอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ค่า mean ตก สี่พันสี่ร้อย นะครับ เจอกันที่ตอนเย็นนะครับ วันนี้ขออนุญาตตัวลาก่อนแล้วเช้านะครับ อ่า ผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดกันใดขออภัยด้วย ช่วงนี้ เอ่อ กราฟค่อนข้างที่จะออก สาม เอส ดี ก็ต้องเทรดให้เป็นนะ เทรด ด้วย block trading ให้เป็นนะครับ ออกไม้แรกผิดทาง reverse กลับ ครึ่งบล็อกแก้ ครึ่งบล็อกแก้นะครับ มันถึงจะอยู่ได้ ถึงจะอยู่ในตลาดนี้ได้ อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับ เห็นไหม อ่า ลงมาปึ๊บ เห็นไหม ลงมาไม่ถึง ผมก็ต้องแก้หน้า buy สวนไปยังดีที่เราเทรดแบบ reverse เป็น เราเทรดแบบ hedging port เป็น ถ้าเทรดไม่เป็นนี่ก็ตายไปแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่มั่นใจในตัวเอง เทรด mean reversion ไม่เป็น เทรด block trading ไม่เป็น recovery ไม่เป็น เอ่อ อาจจะลำบากนิดนึงนะถ้าจะเทรดด้วยหลักการค่า mean reversion นะครับ หลักการ block trading ที่มันค่อนข้างที่จะกว้าง อ่า อันนี้ก็ต้องพูดนิดนึงเลยนะนะครับ ต้องติด skill เทรด <laughs> นะครับใครเทรดแล้ว recovery ไม่เป็นนะครับ ก็ เอ่อเข้าโปรเจกต์ bot trade ได้ อ่า เรียนฟรี เรียนฟรีนะครับ เรียนฟรีในโปรเจกต์ bot trade ลิงก์อยู่ใต้คลิปใน YouTube นะครับ กดเข้าได้นะนะครับ แล้วก็ฟรีจริงๆนะครับ มี อี เอ ให้ประมาณ สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวนะครับ นะ เข้ามาในใครที่ไม่มีเงินเรียนนะครับ เข้ามาในโปรเจกต์ฟรีก่อน แค่ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องมียอดฝาก ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ลงทะเบียนอย่างเดียว เสร็จปุ๊บ คุณมาเรียนฟรี เพื่อจะมี skill สำหรับ อาจจะดู live stream ของ MTrader ได้ได้ดีขึ้น ไม่ต้องงงในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรล่ะ ไม่ต้องงงในเรื่องของว่า เอ้ย recovery ยังไง อะไรยังไงเนาะนะครับ นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกที เอ่อ ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้อันนี้ชัดเจนทุกอย่างนะครับ Gold Spot นะครับ ห่างกันอยู่ สิบห้า เหรียญ Spot กับ Future นะครับ ประมาณนี้นะครับ เจอกันอีกที เอ่อ ตอนเย็นนะครับ เช้านี้ขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุข เทรดอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ พรีครับ พรีชายใหญ่นะครับ อืม อ้าว หาคลิป intro ไม่เจอ